เอวหลังเนี่ยรู้สึกว่าเบาเยอะเลย
อืม
ก้นก็รู้สึกว่าเบาลง ไม่ค่อยหนักก้น ปกติอะก้นอ่ะมันจะหนัก หนักมาก
อืม
แต่นี่เดินแล้วรู้สึกก้นเบา ไม่ไม่ค่อยตึงขาด้วย รู้สึกว่าเบาขึ้น เดินรู้สึกทรงตัวดีนะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าคล้ายๆลากขา
อืม
ปกติอะไม่กล้างอขาเยอะเพราะมันจะเจ็บ
นี่ครั้งแรกนะ ครั้งแรกหนูไม่คิดว่าพี่จะได้อะไรจริงๆนะ บอกจากใจจริงเลยอะ เพราะหนูประเมินจากเออหุ่นพี่แล้วหนูคิดว่า โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้า อาจจะไปออกอาการรู้สึกว่าดีครั้งที่ห้าซะด้วยซ้ำแต่ครั้งนี้ดีหนูดีใจด้วยนะนะ
อ๋อ
คิดว่าคือบวกเลย
ใช่เนี่ย
อืม
ปกติอะเดินนะบางทีจะต้องลากขา คือไม่กล้างอขา ถ้างอขาแล้วมันจะเจ็บช่วงนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ย ตอนนี้เดินก็ ก็โอเคนะ ก็โอเคอะ ชอบอะ
ยิ้มออกเลยใช่ไหมคะ
ชอบอะจริง
เจ็บไหมระหว่างทำอะค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึก
เพราะคนส่วนมากจะกลัวว่าสลายผังผืดแล้วจะเจ็บ
ไม่เจ็บ
อืม
เบาอะ โอเคนะ ชอบ เนี่ยปกตินะจะงออย่างนี้ไม่ได้ เพราะถ้างอแล้วมันจะเจ็บตอนที่ลง แล้วก็เราก็ต้องพยายามลากจะเหมือนกับจะลากขาอย่างเงี้ย แต่นี่ไม่เดินได้
เดินเร็วเลยอะ
เออเดินได้เดินเร็วขึ้น โอเค สุดยอด ขอบคุณคุณหมอมากเลย ได้ไม่เจ็บ